มันก็เลยแบบ ไม่อยากจะใช้คำว่าช่วยกันอะไรกันแต่มันก็นั่นแหละมันก็ลำบากใจไง เข้าใจไหมมันก็ลำบากใจ ในแง่หนึ่งดิฉันก็เข้าใจนะสำนักพุทธก็ลำบากใจโอ้อันนี้เป็นพระผู้ใหญ่ระดับนี้เลยนะถ้าเรา ทำอะไรลงไปเป็นข่าวใหญ่โตมันก็จะเสียหายคือ mindset ของคุณเข้าใจไหมว่า mindset ของคนที่อยู่ในศาสนาเนี่ยมันจะเป็น mindset แบบนี้เลยคือทำอะไรแล้วต้องเฮ้ยอย่ากระตกกระตากไปอย่าเสียงดังอย่าอะไรแค่อย่าไปจัดการอย่าไปช่วยได้ช่วยกัน อย่าให้มันเป็นข่าวเป็นข่าวนะอะไรนะเงียบๆไว้อะไรเงี้ยมันจะประมาณเนี้ย feeling ประมาณเนี้ย คนในองค์กรทำผิดมันก็เลยไม่มีใครจัดการกล้าจัดการได้ไม่มีใครสะสางปัญหาได้มันก็เลยต้องรอให้องค์กรข้างนอกที่เขา ไม่กลัวที่เขาแบบพร้อมจะจัดการเข้ามาจัดการ อย่างสอบสวนกลางอย่างตำรวจอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่แหละ นะดิฉันพูดเลยถ้ารอสำนักพุทธนะเราไม่มีทางได้เห็นเคสแบบนี้แน่นอน ดิฉันกล้าพูดเลยถ้ารอสำนักงานพระพุทธศาสนานะเราไม่มีทางได้เห็นเคสพระผู้ใหญ่ในระดับที่เป็นเจ้าคณะจังหวัด ถูก สั่งให้สึกแบบนี้แน่นอน หรือบางทีอาจจะไม่ได้สั่งให้สึกหรอกสึกเองเพราะว่าจำนนด้วยหลักฐานแน่นอนไม่มีทางเลย เข้าใจไหมว่าทำไมดิฉันไม่อยากอยู่ทุกคนเข้าใจไหม และอยู่ดิฉันก็แต่ถ้ามีเคสแบบนี้ถ้าดิฉันเป็นพระนะอยู่แล้วดิฉันพูดไม่ได้นะ ถ้าพูดปุ๊บเดี๋ยวมีจดหมายมาแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์พระผู้ใหญ่ สาวไส้ให้กากินเนี่ยขนาดสึกมาแล้วยัง มีคนบางคนเลยมันว่าดิฉันว่าสาวไส้ให้กากินดิฉันก็เลยบอกมึงจะเก็บไว้ทำหาเลยว่า ฮะไส้ที่มันติดเชื้อร้ายอ่ะ นะถ้ามึงเก็บไว้มันก็ลุกลามใช่ไหม ถ้าคนอ่ะถ้าเป็นมะเร็งลำไส้อ่ะวิธีการทางเดียวคือมึงต้องตัดเนื้อร้ายออกค่ะตัดส่วนที่มันเป็นเนื้อร้ายออกมึงถึงจะมีโอกาสมีชีวิตรอด แต่ถ้ามึงเห็นแก่เนื้อร้ายนะรักษาเนื้อร้ายไว้ ไม่ทำอะไรนะสุดท้ายก็มึงก็ลามไปหมด คณะสงฆ์ก็เหมือนกันดิฉันยกตัวอย่างเลยคณะสงฆ์ก็เหมือนกันถ้าเราเห็นแก่พระที่ทำความผิดเก็บพระที่เป็นอลัชชีไว้ แล้วยิ่งเป็นพระที่มันมีอำนาจเยอะๆเยอะๆปกครองดูแลคณะสงฆ์มันก็เละเทะหมดดิ มันก็ใช้อำนาจก็คนมันไม่มีธรรมอ่ะมันไม่มีศีลไม่มีธรรมมาเป็นเจ้าคณะปกครองแล้วมันจะปกครองพระให้มีศีลมีธรรมได้ยังไงในเมื่อตัวมันเองไม่มีศีลไม่มีธรรม มันก็ยิ่งพาให้คณะสงฆ์สังฆมณฑลทั้งหมดกลายเป็นคณะสงฆ์ที่มีแต่ความโสมมอ่ะ นะซื้อสมณศักดิ์กันบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย เนี่ยดีแล้วที่ดิฉันออกมานั่นแหละดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วค่ะดีแล้วที่ออกมาไม่เคยเสียดายเลยไม่เคยเสียใจไม่เคยเสียดาย อยากไปตัดสวนนี้ปีหน้ามาตัดไม่ได้แล้วค่ะดิฉันจะโค่นหมดแล้ว ดิฉันจะโค่นคุณจะมาตัดได้ไงดิฉันจะโค่นค่ะ ดิฉันจะโค่นตัดไม่ได้ ยิ่งพูดยิ่งถูกขอบคุณที่เข้าใจนะคะขอบคุณที่เข้าใจ นั่นแหละฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ปีหน้าแพงอ๋อแล้วแต่เธอค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นพ่อค้าคนกลางก็เหนื่อยพอแล้ว ดิฉันไม่อยากเป็นชาวสวนด้วยค่ะดิฉันขอขายอย่างเดียวแล้วกัน ซื้อมาขายไปง่ายกว่าเยอะค่ะไม่ต้องบำรุงดูแลไม่มีเวลามันไม่มีคนทำให้ มันไม่มีคนทำให้ค่ะ ทุกคนเห็นบ้านดิฉันไหมสวยไหม บ้านดิฉันสวยไหม ขนาดยังไม่เสร็จนะ มันไม่มีคนทำให้ค่ะมันไม่มีคนทำให้ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ อยากเห็นหน้า ไม่ให้เห็นค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันคืนนี้ คุยกันคืนนี้ คุยกันคืนนี้เจ๊จะ คุยกันคืนนี้เจ๊จะ ทุกคนสัญญาณมายังสัญญาณมายัง สัญญาณมายัง สัญญาณมายังคะ มาไหมมาไหมฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอามา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขอบคุณคุณพลอยไพลินนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะทุกคนเลย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณนะคะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเข้าใจว่ายังไงคะมีคนชอบพูดว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมแพรรี่ถึงสึกเข้าใจว่ายังไงว่าทำไมดิฉันถึงสึก เข้าใจว่ายังไงคะ เข้าใจว่า เข้าใจว่า เข้าใจว่ายังไง <laughs> เข้าใจว่ายังไงคะ ไหนลองพูดมาสิ <laughs> เข้าใจว่ายังไง อ่ะ มีคนบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมแพรรี่ถึงสึกเข้าใจว่า ขอคำอธิบายเข้าใจว่า อ่ะแต่ดิฉันก็ยังดีนะอ่ะดิฉันบอกว่าแม่ป่วยอ่ะดิฉันก็สึกจริงดูแลแม่จริงแต่ดิฉันไม่เหมือนพระผู้ใหญ่บางรูปนะที่ว่าต้องรอให้มีหลักฐานจับได้ไล่ทันก่อนถึงจะบอกว่าอ๋อที่สึกเพราะสุขภาพไม่ดีแล้วก็สึกเพราะว่าจะไปดูแลแม่ที่ชราอ๋อเพิ่งคิดได้เหรอคะ อ๋อเพิ่งคิดได้ เหรอคะ เหรอ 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 เหรอคะ อืม เหรอคะอืม อืม อืม มึงให้เขาโทรเข้าเครื่องนู้นเลยตา มึงให้ช่อง9อ่ะโทรเข้าเครื่องนู้นเลย เขาโทรเข้ามาเครื่องนี้อยู่ได้เนี่ย ที่เขาขอโฟนอินเอาเข้าเครื่องนู้นเลยให้เขาโทรมาเครื่องนู้น เนี่ย 5:30เนี่ยไปเอาเครื่องนู้นมา มีคนบอกว่าเพจบางกลุ่มใส่ร้ายว่าแพรรี่ฉันบอกโอ้ไม่ต้องใส่ร้ายเลยมีหลักฐานก็เอามาสิ มีหลักฐานก็เอามาสิ ก็เอาหลักฐานมาสิถ้าใส่ร้ายว่าดิฉัน กินบวบ ก็บวบมันอร่อยอ่ะ บวบมันอร่อย สึกมานี่กินทุกวันเลย ผัดบวบอร่อยมากทำไมกินไม่ได้ล่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ เอามาเอาอันนั้นมา เอาเครื่องนี้
อยู่ในสายละ
ฮัลโหลค่ะ
ครับพี่แพรรี่สะดวกแล้วใช่ไหมครับ
รบกวนเป็นเครื่องนี้นะคะขอโทษที
โอเคได้ครับพี่แพรรี่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอัดเสียงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผมพี่แพรรี่ครับกรณีสีกากอฟอะครับถูกตำรวจจับ ฐานความผิดตามมาตรา1147ครับรับของโจรและฟอกเงินรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็รู้สึกว่าก็สมควรที่จะโดนแล้วแหละค่ะรู้สึกว่าสมควรเลยเพราะว่านี่แหละมันก็ต้องแบบนี้ไม่ใช่ว่าผู้หญิง เข้ามาวุ่นวายกับพระเข้ามาจับพระแล้วก็คิดว่าโดยที่สุดท้ายแล้วพระโดนจับสึกสมมติเรื่องแดงแล้วพระโดนจับสึกกันอะไรกันแต่ตัวเองก็คือแบบลอยตัวกลายเป็นแบบหญิงสาวดีแล้วที่เข้ามา มีสีกากอฟทำให้เราได้รู้ พฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ค่ะมึงไม่ใช่นางเอกมึงก็คือตัวมารอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหมคะเพราะว่าเอาเงินพระไปอ่ะมันย่ามใจไงคิดว่าเอาเงินพระมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเงินส่วนตัวอะไรส่วนตัวมันไม่ใช่เพราะว่าพระหลายรูปที่มันไปจับเขาเนี่ยหมายถึงว่าไปจับก็คือไปเอาพระมาเป็นสามีเนี่ยหลายรูปเขามีตำแหน่งในทางปกครอง เข้าใจไหมมีตำแหน่งในทางปกครองเนี่ยพระที่มีตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค แล้วหรือแม้แต่แค่เป็นเจ้าอาวาสนี่ก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามีอำนาจในการจัดการดูแลสาธารณสมบัติในวัดอย่างเงี้ยเงินวัดบัญชีวัดถ้ามีการเอาเงินส่วนนั้นมาโอนมาให้เข้าข่ายหมดแหละค่ะก็ต้องไปสู้เอา ว่าเอ้ยดิฉันไม่รู้ว่านี่ว่ามันเป็นเงินว่าไม่รู้ว่าไปสู้เอาแต่ถ้ามันมีอ่ะก็ต้องโดนตั้งข้อหาไว้ก่อนนะ
ครับผมซึ่งขณะนี้สึกไปแล้วทั้งหมด9รูปแล้วก็ยังมีคลิปอีกเยอะเลยที่รอเปิดเผยและเป็นหลักฐานที่ จะเอาผิดได้ด้วยตอนนี้อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรกับวงการสงฆ์อะครับ
ควรเคลียร์ให้มันหมดนะคะไหนๆจะเคลียร์แล้วก็ต้องเคลียร์ให้มันหมดอย่าเอาแค่รูปใดรูปหนึ่งแต่ดิฉันคิดว่าถ้าระดับถึงระดับเจ้าคณะจังหวัดสึกได้เนี่ยอีพวกกระต๊อกกระต่อย ที่ เป็นแค่พระครูเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวก็คงโดนหางเลขกันหมดแหละถ้าสมมุติว่ามีส่วนนะ มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องจัดการให้มันหมด มันก็สะท้อนแบบนี้แหละค่ะวงการพระโดยเฉพาะพระที่เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่ยศศักดิ์คือลึกๆแล้ว พระพวกนี้น่าสงสารน่าสงสารคือไงน่าสงสารในแง่ว่าคือท่านเสพติดการมีอำนาจ ท่านเสพติดการมีอำนาจท่านลุ่มหลงปัจจัยเงินทองยศศักดิ์ท่านไม่ได้เจริญด้วยทางศีลแล้วก็คนอยู่ใกล้ท่านท่านไม่มีกัลยาณมิตรเลยพระผู้ใหญ่หลายๆรูปเนี่ยมันก็เลยว้าเหว ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมีวิธีคิดแบบเจ้านายปกครองดูแลลูกน้องนี่มันไม่ได้อยู่กันโดยธรรมถ้าพระมีแค่พระธรรมวินัยอยู่กันโดยธรรมเนี่ยมันจะเอื้อเฟื้อกันโดยธรรมลูกศิษย์ลูกหาก็จะรักเคารพครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นแบบอย่างในทางศีลในทางอะไรให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้แต่วันนี้มันไม่ใช่เลยพระปกครองกันเหมือนเจ้านายปกครองลูกน้องอ่ะเอาวิธีทางโลกมาใช้ก็เสร็จหมดเลยหน้าไหว้หลังหลอกกันฉ่ำเลย โดยที่สุดท้ายแล้วพอมีตำแหน่งมีเงินมีทอง
คิดว่าอ่อน
พระมีเงินแล้วมันก็ไม่อยากจะพูดนะมันมีศัพท์ตรงๆอยู่ที่หนูไม่อยากจะพูดอะพอมีเงินแล้วมันก็นั่นแหละ
ครับ
ที่มันก็เสี้ยนอะเสี้ยนที่ไม่ใช่สอเสือ นั่นแหละ
ครับแล้วมันมีพระบางรูปที่บอกว่าอาจจะอ่อนต่อโลกจริงๆหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ได้อ่อนต่อโลกหรอกอ่อนต่อกิเลสแล้วพระพวกนี้ก็คือถ้าโดยถึงที่สุดแล้วนะไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปไม่มีอะไรไม่มีทางยอมรับเลยอันนี้คือน่าเกลียดที่สุดเลยก็คือพระหลายรูปคือขออนุญาตพูดตรงๆว่าท่านก็เป็นอลัชชีอย่างที่สุดเลยถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปไม่มีอะไรมาเปิดโปงจนถึงวินาทีสุดท้ายบางรูปยังดื้อยังรั้นนะภาษาพระเขาเรียกว่าเป็นพวกอลัชชีเป็นพวกมังกุหมายถึงว่าเก้อยากไม่มีความละอายถ้าไม่ถูกจับได้ไล่ทันคือ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่มีทางยอมรับไม่มีความกล้าหาญที่จะยอมรับอย่างตรงไปตรงมาได้ก็ปกปิดอาบัติชั่วหยาบของตัวเองไว้ นะเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ สถานการณ์นี้มันถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการสงฆ์เลยครับแล้วก็ อยากรู้ว่าพระที่ยังอยู่เนี่ย ควรจะเอาบทเรียนนี้ไปใช้ยังไงบ้าง
ก็ควรดูพระที่พวกท่าน ชื่นชมชื่นชอบ กันไว้เป็นตัวอย่างเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียหายหมดแม้แต่พระบวชกันเข้าไปก็อยากเอาตามพระเถระอยากจะเดินรอยตามพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่ก็เสี่ยมก็สอนให้แข่งกันสอบบาลีเนี่ยพูดไปเลยสอบบาลีสอบนักธรรมเนี่ยไม่ได้สอบเพื่อเจริญศีลเจริญปัญญาแต่สอบเพื่อจะเอาตำแหน่ง อยากจะมีตำแหน่งทั้งทางโลกทางธรรมตำแหน่งวิชาการดูสิบางรูปอะควบหมดเป็นเจ้าคณะจังหวัดตำแหน่งทางคณะสงฆ์ก็เอาเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ตำแหน่งทางวิชาการก็เอาเนี่ยมันก็สอนอะไรมันก็สอนถ้าท่านยังเอาพระพวกเนี้ยเป็นแบบอย่างในการอยู่ประพฤติธรรมสุดท้ายท่านก็จะมีที่ไปเช่นเดียวกัน ท่านก็จะมีที่ไปเช่นเดียวกันกับพระผู้ใหญ่ที่ ท่านมองว่าโอ้อยู่ไปนานๆบวชไปนานๆเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าคุณเหมือนกับอาจารย์รูปนั้นจะได้เป็นด็อกเตอร์เหมือนกับอาจารย์รูปนี้นั่นแหละอะสุดท้ายท่านก็จะมีที่เขาเรียกว่ามีที่ไปแบบเดียวกันก็คือโดยที่สุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรอะสุดท้ายก็ต้องกลับมาเป็นฆราวาสที่ถูกชาวบ้านเขาโจทย์เขาจันแบบเนี้ยมันคุ้มปะล่ะมันก็ไม่คุ้มใช่ปะล่ะคะ
พระควรมีตำแหน่งเยอะไหมครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
มันอยากรู้ว่าพระหนึ่งองค์เนี่ยควรที่จะมีตำแหน่งมากมายไหมเนี่ย
<coughs> ตำแหน่งมันเป็นเรื่องของความสามารถนะคะตำแหน่งอ่ะส่วนตำแหน่งดิฉันไม่ได้มีปัญหากับตำแหน่งพระแต่ถามว่าพระหลายรูปมีคุณสมบัติคู่ควรกับตำแหน่งหรือเปล่ามันไม่คู่ควรแล้วระบบพูดตรงๆเลยก็คือระบบการปกครองคณะสงฆ์ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันทำให้พระโดยเฉพาะพระ ผู้ใหญ่ในระดับสูงๆเนี่ยมีอำนาจล้นพ้นมือ ก็คือไม่มีมันไม่เหมือนทางโลกเรานะทางโลกเรามันยังมีองค์กรมีอะไรตรวจสอบเยอะแยะมากมายมีการถ่วงดุลอำนาจ แต่ในทางคณะสงฆ์เนี่ยยิ่งพระในระดับสูงๆเนี่ยมันไม่มีการถ่วงดุลอำนาจเลยแล้วลองคิดดูว่าเจ้าคณะจังหวัดทำผิดเนี่ยสมมุตินะถ้ามันไม่ได้มีเคสที่มันสื่อให้ความสนใจหรือว่าตำรวจเข้าไปทำงานกรมกอง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กองสอบสวนกลางตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปทำงานรอให้สำนักพุทธจัดการคุณคิดว่าเขาจะกล้าจัดการไหม หรือพระในจังหวัดใครจะกล้าพูดจะกล้าเปิดโปงไหมเพราะว่า เจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะที่ให้คุณให้โทษกับพระทั้งจังหวัดได้หมดอย่างเงี้ย เนี่ยมันสะท้อนวิธีการปกครองคณะสงฆ์ก็คือ เวลามันมีปัญหามันจัดการอะไรไม่ได้
ครับ เราจะกู้ วิกฤตศรัทธาอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
เราก็ถ้าสมมุติว่าในฐานะของเราที่เราเป็นชาวบ้านเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วเราก็อันหนึ่งที่สำคัญเลยเราต้องไม่ support ไม่อุดหนุนพระในทางที่มันเจริญด้วยปัจจัยเงินทองในการที่มันเจริญด้วยยศตำแหน่งอย่างเงี้ยเราต้องไม่อุดหนุนไม่ support ไม่ศรัทธาไม่เห็นดีเห็นงามไม่ใช่ว่าโอ้จะทำบุญต้องทำบุญกับพระผู้ใหญ่ยศสูงสูงตำแหน่งสูงสูงช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ แล้วก็ ให้มีความตระหนักรู้ไว้เสมอว่าเราคือส่วนหนึ่งของพุทธบริษัทน่ะพุทธบริษัทมันมีสี่เราอุบาสกอุบาสิกาก็มีหน้าที่อย่างเต็มที่เลยเหมือนกันในการที่จะอุดหนุนค้ำชูพระศาสนาได้ก็ต้องไม่ส่งเสริมท่าน ในทางที่มันไม่ถูกต้องมันถึงจะแก้ได้ค่ะไม่งั้นมันแก้ไม่ได้หรอก ในความรู้สึกของดิฉันนั่นนะคะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่คิดเหมือนสีกากอบมั่งครับ
มึงก็อย่าเลวกันขนาดนั้นเลย นะผู้ชายมีเยอะแยะมากมายที่จะเอาเป็นผัวได้เนี่ยมึงก็จับไปสิสสสวเดี๋ยวเขาว่าไปพาดพิงเขาอีกคนที่มันมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายเนี่ย มึงก็จับไปสิเอาเป็นผัวไปสิเศรษฐีเยอะแยะที่เป็นผู้ชายเป็นฆราวาสอย่าไปจับพระเป็นผัวพระคือศาสนสมบัติพระคือศาสนทายาทใช่ไหมคะควรเอาไว้เพื่อ ค้ำชูพระศาสนาอย่าเอาสมบัติส่วนรวมมาเป็นสมบัติส่วนตัว อย่าจนตอกอย่าหมดทางที่จะหาผัวจนถึงต้องเอาพระมาเป็นผัวเนี่ยดิฉันว่าอีพวกนี้จริงๆไม่ใช่คนพุทธหรอกเพราะว่าถ้าเป็นคนพุทธเขาไม่ทำแบบนี้ ไม่ใช่อุบาสิกาเพราะถ้าเป็นอุบาสิกาเขาไม่ทำแบบนี้
แล้วถ้าพระบางรูปเต็มใจให้หลอกอะครับ
อะไรนะคะ
แล้วถ้าพระบางรูปเต็มใจให้หลอกให้รัก
ก็ เอาก็ไปด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรก ก็ไปกันทั้งคู่เลยค่ะพระถ้าให้หลอกหรือพระถ้าเห็นดีเห็นงามกับกิเลสตัณหาหรือเห็นดีเห็นงามกับการที่สีกาจะเย้ายวนมันก็ไม่ใช่พระอยู่แล้วเพราะว่าพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านต้องไม่เล่นด้วยอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านลงไปเล่นด้วยกระโจนลงไปหาด้วยท่านก็ไม่ใช่พระแล้วตั้งแต่วินาทีที่ท่านคิดจะกระโจนลงไป เสพกามหรือว่าอะไรท่านตั้งแต่วินาทีนั้นท่านก็ไม่ใช่พระแล้วอ่ะ ก็ทั้งคู่นั่นแหละค่ะ อย่าเห็นแก่ตัวเลยเห็นแก่ศาสนาเถอะดิฉันเคยเมื่อคืนดิฉันก็เขียนบทความไว้นะคะไปอ่านได้เลยดิฉันบอกว่าเนี่ยพระผู้ใหญ่นะบวชมานานก็ให้เห็นแก่ลูกศิษย์ลูกหาบ้างเห็นแก่พระหนุ่มเณรน้อยบ้างอย่าเห็นแก่กิเลสตัณหาส่วนตัวอย่าเห็นแก่ สีกาคนเดียวจนลืมศรัทธาที่ชาวบ้านเขาเคยมอบให้ แค่นั้นเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับพี่แพรรี่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย ไปเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยแหละแพรรี่บทบาทของ นักสัมภาษณ์ รับบทสัมภาษณ์ฉ่ำ ฝากกดติดตาม 3,600 คนกดติดตามเลยเหนื่อยเหนื่อย คุยเรื่องพระทีไรเหนื่อยทุกทีอ่ะเอาโทรศัพท์ไป เอาโทรศัพท์ไป ฝากกดติดตาม กดติดตามกันไป 3,500 กดติดตาม
อาจารย์ถือไม้ไปไหนเนี่ย
นี่กูลงไปตรงนี้มานี่
เขากำลังรื้อแล้วดิ
ไปสิไปตามกูไปเดี๋ยวหมามา กูจะพา FC เดินไปดูข้างหลังยังไม่ได้เคยเดินไป
เอาไปดูบ่อเหรอ
ทุกคนไปเดี๋ยวพาเดินไปดูบ่อ
น้ำมันท่วมอยู่นะจ๊ะ
ไปเดินไปได้
ไปก็ได้อันนี้วางไว้เนี้ย
จะไปเลยไปเราไปเดินข้างหลังไปดูข้างหลังหน่อยยังไม่ได้เคยเดินไปที
ไปเคาะหัวหมา
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูสระน้ำข้างหลัง
หมาจะพาไปแดก
เอาวางไว้ตรงนี้เลย ตามไม่เอาไอ้นั่นไว้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ห้อย ไม่เป็นไรหรอกแม่ห้อยไว้อยู่
กดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ
ป้า ถึงจ้า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้
ไอ้ตูนไม่ต้องไป
ใช่ค่ะอาณาจักรตอนแรกมันก็ไม่ใช่อาณาจักรนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนเริ่มจะเป็นอาณาจักรแล้ว เพราะว่ามันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆ <laughs> จนรู้สึกเหนื่อยและท้อในการหาเงิน ตอนแรกไม่เหนื่อยนะตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ เหนื่อยกับการหาเงินละ
โอ้โห ยืนรอเลยสองตัว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่กล้าหรอกมีไม้
บาเด้อ
หมามาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไป มึงก็ไม่ต้องไป
อะไรกิจไปไหนแล้วล่ะ
ไปเอาโทรศัพท์ไปไว้บ้านครับแล้วก็เอาน้ำมาด้วย
ต้องมา ไม่ต้องมา
หรือเปล่า
ไม่ใช่ฮาเลมค่ะเพราะว่าถ้าเป็นฮาเลมมันจะใช้ในลักษณะ ของ สิ่งที่ไม่ค่อยดีค่อยงาม นะคะ ไป ไปเลยเข้าบ้าน เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่มันเดี๋ยวมันกัดกันเข้าบ้านบ้านใครบ้านมัน พี่อ้อมมาเดี๋ยวให้เช่าที่เปิดสำนักงานทนายความดีกว่ามา อยู่จันทร์เถอะ มาเป็นเปิดสำนักงานทนายความเดี๋ยวให้เช่าพื้นที่ค่ะเป็นรายปี จะทำคาเฟ่ค่ะจะทำคาเฟ่ เฮ้ยไม่ต้องมา
ระวังตกน้ำบ่อนี้เพราะมันเนียน
เหนื่อยมีคนบอกเหนื่อยทำความสะอาด ไม่มีเสียงเลยมีสิคะ ไปเดี๋ยวคนเดี๋ยวพาไปข้างหลังนะ
มันจะแตกแล้วพี่ตาลองถีบ
ไม่เดี๋ยวเขาเอาแมคโครมานี่ลูก
อันนี้คือทูบอยู่ใช่ไหม อยากลองถีบใช่ไหม เป็นรอยแล้ว
เขาทุบเอา เอ๊ะเขามาเอาอะไรไปวงกบเหรอ
เออผมครบเธอ
วงกบ
แต่หลุดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเอาไม้ ยกตรงนั้นไม้ออกเขาจะดีเราทำไมได้
ไหน
นี่
อ๋อยังจะมีมาเอาอีกเหรอ
เออก็ต้องเอาไม้เอาอะไรเขาไม้ยังดีอยู่เธอ
อย่าแอด ระวังตกนะ
หมดกันบ้านประกรณ์
เนียนมากเลย
ทุกคนมันไม่ใช่แค่นี้นะ
ดูสิ มันเนียนมาก
มันไม่ใช่แค่นู้นนะนี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ ไปนี่อีกอันนี้ใช่หมด
เอ๊ะ พี่กีระวังตกปอนี้นะมันเนียนมาก
บ่อใหญ่นะเนี่ย
นี่
เดี๋ยวดู เนี่ย
เดี๋ยวพาไป
วาย
เดี๋ยวตกน้ำ
แฉะระวังเด้อแฉะเด้อ
แยกดีกัน
เนี่ยก็น้ำมันนะ
เนี่ยข้างหลังนี่ใช่หมด
เนี่ยนะ
ข้างหลังเนี่ยใช่หมด
เพิ่งซักด้วย
เกลี้ยงเลยเอา
เนี่ยลึก
น่ะระวังระวัง
เดี๋ยวจะเหยียบตรงนี้
ใช่ค่ะผมอีกเยอะ
อย่าเหยียบแค่นี้ตก
ไป
ไปไปมึงจะมาทำไมเนี่ยไอ้ตุ๋ย
ด้วยนะ
อันเนี้ยใช่หมดนะคะตรงเนี้ย
ตั้งแต่นู่นถึงนู่นเลยเหรอถึงบ่อ